1ในผู้เสียชีวิตเป็นช่างแต่งหน้าชื่อดังเปิดโพสต์สุดท้ายหลังมาไทย สืบเนื่องจากคดีฆาตกรรม 6 ศพภายในโรงแรมดังย่านราชประสงค์ทราบว่า เป็นชาวเวียดนามสัญชาติเวียดนาม 4 รายสัญชาติอเมริกัน 2 รายตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดมีการเปิดเผยว่า 1 ใน 6 ศพคือดินทรานฟูอายุ 37 ปี เป็นช่างแต่งหน้าชื่อดังในเวียดนามโดยใช้ชื่อในวงการว่าฟูจิเตียเคยทำงานร่วมกับดาราผู้มีชื่อเสียงของเวียดนามมากมาย ทั้งนี้พบว่าเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมดินทรานฟูได้มีการโพสต์เช็คอินที่กรุงเทพประเทศไทยอวดภาพเมนูอาหารผัดไทย จากร้านดังย่านประตูผีพร้อมกับข้อความเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมากินผัดไทยเพราะมันยอดเยี่ยมมาก